ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ เอฟ ซี ก็วันนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะครับ <coughs> รายการแรกนะครับเป็นพระปิดตานะครับ นั่งลิงนะครับของหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบเนื้อผงคุกลักนะครับองค์นี้สภาพสวยๆนะครับองค์พระเนี่ยสมบูรณ์เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับนี่ ดูครับเนื้อหาความเก่าความสวยนะครับ องค์นี้สวยจริงนะครับองค์นี้สวยจริงนานๆเจอด้วยนะครับพิมพ์ทรงองค์พระเนี่ยโอ้โห ต้องบอกได้เลยว่าสวยสมบูรณ์นะครับนี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับขอแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เช่าหากันนะครับเอาไป ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งขอห้าร้อยบาท อ่ะต่อมารายการที่สองนะครับเป็นงาแกะเก่านะครับนางกวักหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับชิ้นนี้เนี่ยเป็นงาแท้ๆนะครับแล้วเลี่ยมจับขอบ โบราณไว้แบบนี้นะครับเห็นไหม สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะสำหรับงาแกะหลวงพ่อกันนะเป็น นางกวักนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ เอฟ ซี นี่ ใครชอบใจรายการนี้ก็เดี๋ยวแบ่งปันให้ สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทงาแกะนางกวักนะครับ สี่ร้อยบาท ต่อมารายการที่สามนะครับจะเป็นพระคงนะครับ เอฟ ซี องค์นี้เป็นพระคงลำพูนนะครับนี่เนื้อดินเก่าๆนะครับสภาพพระเนี่ยสวยมากนะครับองค์นี้เป็นพระเนื้อดินนะครับเนื้อจัดมาก อ่าแล้วดูนะครับเห็นไหม นี่แร่ดอกมะขามต่างๆนะครับมวลสารต่างๆ ที่จมลงอยู่ในเนื้อพระนะครับ สวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี ครับองค์นี้ นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับขออนุญาตแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้ เช่าหากันนะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทสำหรับพระคงลำพูนนะครับ เอฟ ซี สวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้นะครับนานๆเจอนะพี่นะนานๆเจอนะครับนี่เห็นไหม สวยงามมากนะครับรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่นะครับเป็นพระกริ่งเก่านะครับเนื้อสำริดนะครับ เอฟ ซี แบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นสายวัดสุทัศน์นะครับมีอุดกริ่งบริเวณเนี่ยด้าน สะโพกนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วพระเนี่ยเป็น อ่าพระหล่อโบราณนะพี่นะแล้วแต่งพิมพ์มาสวยๆเลยพี่ องค์นี้ครับแต่งพิมพ์มาสวยเลยนะครับนี่ เนื้อกับดำแบบว่าเป็นสำริดนะครับพี่เป็นสำริดกับดำสวยๆแบบนี้นะครับ สำหรับกริ่งสายวัดสุทัศน์นะครับ แบ่งปันให้ หกร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ครับหกร้อยบาท สวยๆเดิมๆแบบนี้นะ ใครชอบจัดจัดได้เลยนะครับ อ่าใครชอบจัดจัดได้เลยนะครับหกร้อยบาท กิ่งเก่านะครับสายวัดสุทัศน์ กริ่งดังนะพี่นะกริ่งดังนะครับรายการที่สี่ ต่อมารายการที่ห้าเป็นสมเด็จนะครับอ่าเขาเรียกว่า <coughs> เขาเรียกสมเด็จอะไรนะพี่นะผมนึกไม่ออกแล้ว อืม เอ้เขาเรียกสมเด็จอะไรนะ เดี๋ยวขอ search ก่อนผมนึกไม่ออกพี่ช็อตว่ะ เดี๋ยวขออภัยด้วยนะพี่นะแป๊บหนึ่งนะครับ สมเด็จไกเซอร์นะครับองค์นี้เป็นสมเด็จไกเซอร์เนื้อผงนะครับเคลือบสวยๆเลยนะครับของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะพี่นะ จู่ๆก็นึกไม่ออกนะพี่นะทั้งๆที่เคยเอามาขายนะครับก็ เออสมองเริ่มไปแล้วพี่ นะครับ ช่วงนี้งานเยอะหน่อยนะครับหายไป สองสาม วันก็ขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับหลังจากนี้ก็คาดว่าจะได้กลับมาทำงานอ่าแล้วก็ลงพระเนี่ยให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชื่นชมกันทุกๆวันนะครับต่อจากนี้อ่าองค์นี้เนี่ยสวยเลยนะครับสำหรับสมเด็จไกเซอร์สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับเคลือบและเก่าๆแบบนี้นะครับเอาสามร้อยห้าสิบนะครับผมสามร้อยห้าสิบรายการที่ห้า ต่อมารายการที่หกนะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับวัดบางวัวนะพี่นะอ่าเป็นเหรียญเก่านะพระครูพิบูลคณารักษ์นะครับ เอฟ ซี ด้านหลังเป็นหลังยันนะครับเขียนสองสี่แปดหนึ่ง แบบนี้แบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับ อ่าแบ่งปันห้าร้อยบาทสวยๆเดิมๆเลยนะครับนี่ ห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อม ดูหน้าดูตานะครับ ผิวพรรณนะครับคลาสสิกนะครับนี่ขอบกระบอกนะเหรียญเป็นเหรียญขอบกระบอกนะพี่นะนี่เห็นไหม สวยใสนะครับเหรียญนี้ อ่าสำหรับเหรียญอ่าหลวงพ่อดิ่งนะครับวัดบางวัวสองสี่แปดหนึ่งนะพี่นะอ่าห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท รายการที่หกนะครับ <coughs> ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะพี่นะหลวงพ่อชมวัดสิงห์นะครับ อ่าเนื้อสำริดนะครับองค์นี้เก่าๆเลยพี่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเป็นปิดตาสายใต้นะครับเนื้อสำริดหลวงพ่อชมวัดสิงห์ นี่เนื้อสำริดเก่าๆแบบนี้นะครับ ใครชอบใจรายการนี้ก็เดี๋ยวแบ่งปันให้นะครับ เดี๋ยวแบ่งปันให้นะครับ เอฟ ซี นี่ ผู้ที่ชื่นชอบนะครับหรือว่าผู้ที่สนใจพระปิดตานะครับหลวงพ่อชมวัดสิงห์องค์นี้ อ่าเอาห้าร้อยบาทนะครับผม ห้าร้อยบาทสวยๆแบบนี้เลยพี่ นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อชมวัดสิงห์นี่ดูนะ เขาแต่งพิมพ์มาสวยเลยนะพี่นะแต่งพิมพ์มาสวยเลย นะครับ ขอห้าร้อยบาทนะครับสนใจก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสายด่วนสายตรง หรือว่าจะโทรหรือว่ายังไงได้หมดนะครับ เอฟ ซี ต่อมารายการที่แปดนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับพระพุทธชินราชนะพี่นะนี่ด้านใต้ฐานเขียนพระพุทธชินราช อาอาจารย์ฉ่ำวัดบัวขวัญนะครับที่ระลึก นะครับ เอฟ ซี แปลกดีไม่รู้ว่า อ่าเป็นเหรียญจังหวัดไหนนะพี่นะไม่รู้พิษณุโลกหรือว่าที่ไหนนะ พระอาจารย์ขวัญเอ้ยพระอาจารย์ฉ่ำนะครับวัดบัว ขวัญนะครับ เอฟ ซี กระไหลทองยังอยู่นะครับ กระไหลทองยังอยู่นี่ แล้วดูเหรียญนะครับ เอฟ ซี เห็นไหม นี่นะครับ เห็นไหมพี่ เหรียญเก่าแบบนี้นะพี่นะ ขอบข้างเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทสำหรับเหรียญพระพุทธชินราช อาอาจารย์ฉ่ำวัดบัวขวัญนะครับรายการที่แปดขอห้าร้อย ต่อมารายการที่เก้า เป็นท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณนะครับเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ แบบนี้เอาสามร้อยห้าสิบเนี่ยหล่อโบราณวัดสุทัศน์นะครับสองสี่กว่า นะครับสองสี่กว่า สวยๆเลยนะ เอฟ ซี นะ นี่นะครับแบบนี้นะครับ ผิวพรรณนะครับนี่ ใบหน้าใบตา สวยๆนะพี่นะสวยๆนะครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์นี้สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ รายการที่ เก้านะครับรายการที่เก้า ต่อมารายการที่สิบนะครับ จะเป็น เหรียญหล่อนะครับพระนางพญานะครับ เอฟ ซี เนื้อโลหะทองผสมนะครับองค์นี้พระแท้ดูง่ายนะครับ พระแท้ดูง่ายด้านหลังเนี่ยมีรอยจานเก่าๆแบบนี้ด้วยนะครับ อ่าเผื่อใครชอบใจ รายการนี้นะก็เดี๋ยวแบ่งปันนะอ่ากัน เอาไว้ศึกษาสะสมกันนะ เอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทเนี่ยผิวไฟแดงๆแบบนี้เลยพี่ เนี่ยองค์นี้ นะครับแท้แน่นอนไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวว่า องค์นี้จะไม่แท้นะและยุคเก่าแบบนี้พี่ เนี่ยสวยนะ เป็นเหรียญหล่อพระนางพญาหล่อโบราณนะครับ นี่โอ้โหพระแท้ดูง่ายๆเลยพี่ด้านหลังมีรอยจานด้วยแต่ผมไม่รู้ว่าออกที่ไหนนะครับเอาไปแปดร้อยรายการที่สิบ ต่อมารายการที่สิบเอ็ด จะเป็นพระผงสุพรรณนะพี่นะองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทนี่เก่าๆเนื้อดิน นะครับนานๆเจอ นะครับนานๆเจอเลยบอกกันตามตรงนะครับ เป็นผงสุพรรณเนื้อดินเก่า สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท ใครชอบก็ปิดแบ่งไปนะพี่นะ ใครชอบก็ปิดแบ่งไป สี่ร้อยบาทสวยๆนะพี่นะงามๆแบบนี้เลยพี่ งามๆแบบนี้เลยรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองเป็นพระแม่นางกวักงาแกะเก่าโบราณนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับชิ้นนี้ เจ็ดร้อยบาทเนี่ย งาแกะเก่าฉ่ำๆนะครับเจ็ดร้อยราคาไม่แพงนะครับน่าจะเป็นของเอ่อไม่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วก็หลวงพ่อเดิมนะครับนี่เห็นไหม เป็นงาแกะเก่าๆฉ่ำๆสวยๆนะครับ เอฟ ซี นะครับงาแท้ๆเลยนะพี่นะแล้วแกะแบบ เป็นงานพุทธศิลป์เก่านะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท อ่ารายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสาม เป็นพระพระชัยรอสอหนึ่งหนึ่งแปดนะครับของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ องค์นี้เนื้อสำริดเลยนะพี่นะอ่าเป็นพระหล่อโบราณนี่ เนื้อสำริดดูง่ายๆแบบนี้นะพี่นะ โลหะเนี่ยเก่าแน่นอนนะครับ อ่าโลหะเก่าแน่นอนนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ สวยงามมากนะพี่นะสวยงามมากด้านใต้ฐานยังมีรอยช่ออยู่เลยนะพี่นะ สำหรับพระชัยพิมพ์ชลูดรอสอหนึ่งหนึ่งแปดหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วองค์นี้ขอแบ่งปันสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทรายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับชิ้นนี้ห้าร้อยบาทนะครับ อ่าขอห้าร้อยบาท สวยๆเก่าๆนะครับ เอฟ ซี นี่ ดูรอยตะบงตะไบนะครับ เป็นจอบเล็กนะครับเก่าจริง แล้วสวยจริงนะพี่นะเก่าจริงแล้วสวยจริงแบบนี้เลย นะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานสวยๆเลยนะพี่นะเก่าๆเลยพี่ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยบาท อ่ารายการที่สิบสี่นะครับผม ต่อมารายการที่สิบห้า เป็นเหรียญปั๊มนะครับของหลวงปู่ทิมเนื้อตะกั่วนะครับแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหรียญปั๊มลองพิมพ์ด้านหลังมีรอยจานนะเอาสามร้อยห้าสิบนะครับเอาแค่อยากขายแค่นั้นเองนะครับสามร้อยห้าสิบบาท ดูรอยจานนะครับความเก่านะครับพี่ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ สวยงามดีนะสวยงามดีนะครับมีห่วง มีห่วงเชื่อมอยู่ในตัวนะครับสำหรับแผ่นปั๊มอ่าลองพิมพ์หลวงปู่ทิมนะครับด้านหลังเป็นหลังยันห้านะครับสามร้อยห้าสิบ รายการที่สิบห้านะครับต่อมารายการที่สิบหกจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม บี นะครับองค์นี้ โหสวยๆเก่าๆนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทวรรณพระเนี่ยออกเหลืองอมเขียวนะครับ เหลืองอมเขียวแบบนี้เลย เนี่ยมีรอยตะบงรอยตะไบนะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เอฟ ซี เก่าๆเดิมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับนี่ รอยจีวงจีวรใบหน้าใบตาต่างๆถือว่าชัดเจนดีนะครับ จมูกโด่งๆเอา เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยพิมพ์นิยม บี องค์นี้นะครับหกร้อยบาทรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ด จะเป็นพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพี เอาห้าร้อยนะครับองค์นี้ แล้วไม่เอาห้าร้อยเอาสี่ร้อยเออเอาสี่ร้อยเนี่ยปิดตามหาเสน่ห์ เนื้อผงนะพี่นะ ปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพี สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับเนี่ยดูนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เดิมๆแบบนี้เลย สวยงามมากนะครับสวยงามมาก สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท รายการที่สิบเจ็ด ต่อมารายการที่สิบแปดจะเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์กลางศูนย์ห้านะครับ องค์นี้เป็นพระปั๊มสวยๆนะพี่นะ อ่า เก่าเก็บนะครับพระสวยเก่าเก็บทั้งนั้นเอาห้าร้อยบาทเนี่ยดูขี้เบ้านะครับ เห็นไหมขี้เบ้าติดตามซอกนะ ใบหน้าใบตาต่างๆมีความคลาสสิกนะครับคราบตะกันต่างๆสวยงามดีเลยนะพี่นะสำหรับหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำศูนย์ห้า รายการที่สิบแปด ห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบเก้า เป็นปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเนื้อผงคุกลักนะครับ องค์นี้สวยๆเดิมๆแบบนี้ ด้านหลังเป็นหลังยันนะครับ เอฟ ซี นี่แบบนี้เลย ด้านหลังเป็นหลังยันนะครับ เนื้อผงคุกลัก นี่นะ เดิมๆแบบนี้นะครับ ขอแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับพี่ ห้าร้อยบาทนะปิดตาปูไข่รายการที่สิบเก้า ต่อมารายการที่ยี่สิบ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะพี่นะเป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชาย ขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยดูเนื้อพระนะพี่ เห็นไหม โอ้โหขึ้นเป็นรอยตามุ้งทั่วองค์เลยนะเก่าจริงนะครับ ขี้ตาห้าชายเลี่ยมเงินนะพี่นะ บึกบักอลังการมากนะครับ บึกบักอลังการมากเนี่ยดูขี้เบ้า นะครับตามซอก สวยๆเลยนะพี่นะ นี่โอ้โห นี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็น ขี้ตาห้าชายเลี่ยมจับขอบเงินเก่าโบราณแล้วก็พระเนี่ยมี การใช้มาแน่นอนนะเลี่ยมเก่าๆแบบเนี้ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทใครชอบจัดได้จัดเลยพี่ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นแพะนะครับหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอก ตัวนี้เนี่ยเป็นงาแกะด้วยนะพี่นะ เก่าชำ สวยนะครับงาแท้แน่นอน นี่ เอาไปแปดร้อยนะครับ เอาแปดร้อยบาทนะครับแพะนางไอ้แพะหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกงาแกะเก่าๆเก่าจริงนะตัวนี้ ด้านใต้ฐานมีจานนะครับ นี่ให้ดูความเก่า ศิลปะนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยพี่สวยๆนะพี่นะ แปดร้อยบาทนะแปดร้อยบาทรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อมารายการที่ยี่สิบสองนะครับผม เป็นหลวงปู่ทวดปีสองสี่อาจารย์นองนะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อว่านนะครับ เอฟ ซี เนื้อว่าน เดิมๆสวยๆแบบนี้เลย นี่นะครับ สวยงามดีแบบนี้เลยนะครับ จมูกนะครับโด่งๆหน้าตาติดชัดเจนนะพี่นะ สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท อาจารย์นองรายการที่ ยี่สิบสอง อ่าต่อมานะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเทียนนะวัดกษัตริย์ตาธิราชนะครับจังหวัดอยุธยานะครับเป็นหล่อโบราณสวยๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ด้านใต้ฐาน เป็นรอยตัดช่อนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลย เอาสี่ร้อยบาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเทียนวัดกษัตริย์ตาธิราช สวยๆนะหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณนานๆเจอเลยนะพี่นะองค์นี้ผิวพรรณดีมากนะครับผิวพรรณดีมาก ใครชอบนะครับอยากแบ่งแบ่งได้นะครับ ใครชอบแล้วอยากแบ่งแบ่งได้เลยนะครับ รูปหล่อหลวงปู่เทียนวัดกษัตริย์ ตราธิราชนะครับสี่ร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสาม ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้ อาอาจารย์หนูนะครับวัดสะพานสูง นะครับกรุงเทพมหานครปีศูนย์หกด้านหลังต่อโค้ดนะครับรุ่นนี้เล่นหากันนะครับ เอฟ ซี เล่นหากันนะครับนี่ เดิมๆแบบนี้นะพี่ สวยงามดีนะครับสวยงามดีสำหรับ หลวงปู่ทวดนะครับเตารีดนะครับอาจารย์หนูวัดสะพานสูง ปีศูนย์หก เอาห้าร้อยบาทเนี่ยห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่ ยี่สิบห้านะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะพี่นะ ปิดตาหลังแบบเนื้อผงคุกลัก เก่ามากนะครับองค์นี้ แบ่งปันให้เช่ากัน ห้าร้อยบาทนะองค์นี้ ขอห้าร้อยบาทเก่าจริง เนื้อเนี่ยแบบว่าเป็นเนื้อกะลาเลยนะพี่นะ เนื้อเนี่ยแบบออกเป็นโซนกะลาเก่าๆแกร่งๆแบบนี้เลยนะครับ ใครชอบก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับห้าร้อยนะครับห้าร้อย รายการที่ยี่สิบห้านะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบหก จะเป็นรูปหล่อพระชัยนะครับของเอ่อแบบนี้เนี่ยเป็นหลวงหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพนะครับ เอาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับเลี่ยมจับทองแดงเก่านะครับ เป็นกระเช้าเลยพี่ แล้วพระหล่อโบราณ มีร่องรอยการใช้มาแล้วนะครับตรงนี้ พระก็ใช้มาแล้วนะครับ จะแบบผิวเปิดๆนิดนึง โดยรวมยังดูสวยนะครับ โดยรวมยังดูสวย ใครชอบก็พร้อมแบ่งปันให้ ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนี่ รายการนี้นะรายการที่ <coughs> ยี่สิบหกนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นพระกิ่งเก่านะครับองค์นี้ น่าจะเป็นสาย หลวงปู่โต๊ะนะครับนี่เป็นกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะ ก้นอุดเงินนะครับ มีตอกโค้ด แบบนี้นะครับ ค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆไล่พิจารณาไป พระสวยนะไม่ต้องแบบว่า ซีเรียสเครียดอะไรนะครับ ชอบใจองค์ไหนเช่าไม่ชอบใจองค์ไหนผ่านนะครับแค่นี้ง่ายๆนะครับ กริ่งดังนะครับผมกริ่งดังนะครับสำหรับพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะอ่า เอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อมารายการที่ยี่สิบแปดเป็นพระท่ากระดานนะครับ เอฟ ซี องค์นี้เนื้อชินนะครับ เก่าบึกนะพี่นะ นี่เลี่ยมเงินแบบว่าเป็นเงินเป็นกรอบตัดโบราณเลยนะพี่นะเป็นกรอบตัดโบราณเลย ดูคราบไข่คราบกรุคราบความเก่านะครับ เก่าจริงอะไรจริง นะครับ เอฟ ซี เก่าจริงอะไรจริงนะแบบนี้ นี่นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะพี่นะสำหรับพระท่ากระดานนะครับอ่าพระท่ากระดาน เนื้อชิน น่าจะเป็นทางสุพรรณนะเลี่ยมเงินนะครับเป็นเงินโบราณด้วยนะพี่เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รายการที่ยี่สิบแปด ต่อมารายการที่ยี่สิบเก้า เป็นรูปหล่อนะพระกิ่งหลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานาวา องค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะครับเก่าๆมีรอยจานด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านใต้ฐานมีรอยจานนะ เห็นแบบง่ายๆชัดเจนชัดเจน นี่นะครับ แบบนี้เลยสำหรับพระกิ่งหลวงพ่อกึ่น วัดดอนยานาวา รายการที่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้า ต่อมารายการที่สามสิบ สามสิบนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายการสุดท้ายแล้วของคลิปนี้เป็นเอ่อคล้ายๆ พระชัยหรือพระกิ่ง ออกเป็นพระกิ่งนะครับวัดธรรมศาลา นะเป็นพระกิ่งวัดธรรมศาลาหลวงพ่อน้อยนะครับหล่อโบราณ เอาไปสี่ร้อยบาท องค์นี้เอาไปสี่ร้อย ใครชอบปิดปิดได้เลยนะครับใครชอบปิดปิดได้เลย เก่าๆเก็บๆนะครับพระสวยเดิมๆแบบนี้ จัดได้จัดนะสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาท นี่ สวยๆแบบนี้เลยครับสี่ร้อยนะครับ รายการที่สามสิบสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ